วิรูปักเขหิ เม
เมตังเมตังเอราปเทหิเม ฉัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง
วิรูปักเขหิ
เมเมตังเมตังเอราปเทหิเมฉัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง
วิรูปักเขหิ
เมเม ตัง เมตตัง เอราปะเทหิ เม ฉัพยาปุตเตหิ เม เมตตัง เมตตัง กัณหาโคตมะเกหิ จะ อะปาทะเกหิ เม เมตตัง เมตตัง ทิปาทะเกหิ เม จะตุปปะเทหิ เม เมตตัง เมตตัง พะหุปปะเทหิ เม มา มัง อะปาทะโก หิงสิ มา มัง หิงสิ ทิปาทะโก มา มัง จะตุปปะโท หิงสิ มา มัง หิงสิ พะหุปปะโท สัพเพ สัตตา สัพเพ ปาณา สัพเพ ภูตา จะ เกวลา สัพเพ ภัทรานิ ปัสสันตุ มา กิญจิ ปาปะมาคะมา อัปปมาโน พุทโธ อัปปมาโน ธัมโม อัปปมาโน สังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปฏิ อุณนานาภีสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
วิรูปักเขหิ เม
เมตัง เมตัง เอราปะเทหิ เม ฉัพยาปุตเตหิ เม เมตัง เมตัง กัณหาโคตมะเกหิ จะ อะปาทะเกหิ เม เมตัง เมตัง ทิปาทะเกหิ เม จะตุปปะเทหิ เม เมตัง เมตัง พะหุปปะเทหิ เม มา มัง อะปาทะโก หิงสิ มา มัง หิงสิ ทิปาทะโก มา มัง จะตุปปะโท หิงสิ มา มัง หิงสิ พะหุปปะโท สัพเพ สัตตา สัพเพ ปาณา สัพเพ ภูตา จะ เกวลา สัพเพ ภัทรานิ ปัสสันตุ มา กิญจิ ปาปะมาคะมา อัปปมาโน พุทโธ อัปปมาโน ธัมโม อัปปมาโน สังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปฏิ อุณนานาภีสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
วิรูปักเขหิ เม
เมตัง เมตัง เอราปะเทหิ เม ฉัพยาปุตเตหิ เม เมตตัง เมตตัง กัณหาโคตมะเกหิ จะ อะปาทะเกหิ เม เมตตัง เมตตัง ทิปาทะเกหิ เม จะตุปปะเทหิ เม เมตตัง เมตตัง พะหุปปะเทหิ เม มา มัง อะปาทะโก หิงสิ มา มัง หิงสิ ทิปาทะโก มา มัง จะตุปปะโท หิงสิ มา มัง หิงสิ พะหุปปะโท สัพเพ สัตตา สัพเพ ปาณา สัพเพ ภูตา จะ เกวลา สัพเพ ภัทรานิ ปัสสันตุ มา กิญจิ ปาปะมาคะมา อัปปมาโน พุทโธ อัปปมาโน ธัมโม อัปปมาโน สังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภีสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง
วิรูปักเขหิ เม
เมตตัง เมตตัง เอราปะเทหิ เม ฉัพยาปุตเตหิ เม เมตตัง เมตตัง กัณหาโคตมะเกหิ จะ อะปาทะเกหิ เม เมตตัง เมตตัง ทิปาทะเกหิ เม จะตุปปะเทหิ เม เมตตัง เมตตัง พะหุปปะเทหิ เม มา มัง อะปาทะโก หิงสิ มา มัง หิงสิ ทิปาทะโก มา มัง จะตุปปะโท หิงสิ มา มัง หิงสิ พะหุปปะโท สัพเพ สัตตา สัพเพ ปาณา สัพเพ ภูตา จะ เกวลา สัพเพ ภัทรานิ ปัสสันตุ มา กิญจิ ปาปะมาคะมา อัปปมาโน พุทโธ อัปปมาโน ธัมโม อัปปมาโน สังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภีสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง
วิรูปักเขหิ เม
เมตตัง เมตตัง เอราปะเทหิ เม ฉัพยาปุตเตหิ เม เมตตัง เมตตัง กัณหาโคตมะเกหิ จะ อะปาทะเกหิ เม เมตตัง เมตตัง ทิปาทะเกหิ เม จะตุปปะเทหิ เม เมตตัง เมตตัง พะหุปปะเทหิ เม มา มัง อะปาทะโก หิงสิ มา มัง หิงสิ ทิปาทะโก มา มัง จะตุปปะโท หิงสิ มา มัง หิงสิ พะหุปปะโท สัพเพ สัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง
วิรูปักเขหิ เม
เมตังเมตังเอราปเทหิเมชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง
วิรูปักเขหิ เม
เมตังเมตังเอราปเทหิเมชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง